สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับ ก็จะพามาทดลองใช้นะครับ ในส่วนของ ยาแนว กาวยาแนวสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อจระเข้นะครับ ไอฟิกนะครับ งาน ดี ไอ วาย นะครับทำเองได้ สะดวกพร้อมใช้งาน ยาแนวเก่าไม่ต้องขูดออก แต่ว่า ขูดออกดีกว่านะครับตอนนี้ ผมก็กำลังทำการขูดออกนะครับ สาเหตุที่ต้องมา ทำการยาแนวใหม่นะครับเพราะว่า บ้านที่เราซื้อมานะครับมันยาแนวมาให้เราไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของ ช่างที่ทำครั้งแรกนะครับ จะสังเกตเห็นว่านี่นะครับ เป็นรอย น้ำซึมนะครับยุบขึ้นสีถลอกหมดเลยนะครับ แล้วก็บ้านผมมันเป็นสองชั้นนะครับชั้นล่างก็จะเป็นรอย คราบน้ำนะครับ มองขึ้นมาบน ใต้ห้องน้ำเนี่ยเป็นคราบเลยนะครับ คราบน้ำเป็น เกาะตามพื้นปูนนะครับ เดี๋ยว ผมตัดภาพไปให้ดูนะครับ ครับ ทีนี้ อันนี้มันจะมีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ หรือถ้าไม่อยู่ก็อาจต้องจ้างช่างมาทำอีกทีนะครับ ในส่วนของ วันนี้จะทดลองให้ชมกันนะครับสำหรับ สมาชิกในช่องเรา ก็ ตอนนี้ผมทำการขูดมาถึงนี้แล้วนะครับ พวกนี้ผมขูดเสร็จแล้ว ก็เอาเท่าที่ได้นะครับเพราะว่าเขาโฆษณาว่าไม่ต้องขูดก็ได้นะครับ ในส่วนจุดที่ยังไม่ได้ขูดนะครับจะมาหามาดูนะครับ นี่นะครับ มันจะมีรอยหลุดล่อนออกไปนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวที่ยังเหลืออยู่ก็มีนะครับตัวที่หลุดออกไปแล้วก็มีนะครับ อืมมันก็เลยต้อง มาทำใหม่กันนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูคู่มือกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ขูดออกมานะครับเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนะครับ ก่อนใช้งาน อันนี้น่าจะเป็นโฆษณานะครับ อธิบายสรรพคุณต่างๆ อ่า อันนี้คือวิธีการใช้นะครับ ที่จำเป็นต้องดู ก็ อันดับแรกก็ทำความสะอาดนะครับ ไล่ความชื้นนะครับ ตามร่องกระเบื้องออกให้หมดนะครับ มีแถบวัดแถมมาให้ด้วยนะครับ วัดความชื้น อ่า นี่นะครับ แต่คงไม่ต้องเวอร์ถึงขนาดนั้นมั้งครับ เดี๋ยว เราก็มาใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าให้แห้งมันพอประมาณนะครับ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง มองดูว่าไม่แห้งเราก็จัดเลยนะครับ ตัวต่อไป ทดสอบอีกครั้งหากมีน้ำความชื้นแล้ว ถ้าไม่มีแล้วก็ใช้ยาแนวได้นะครับ อ่า บีบ นี่นะครับ ตัด หัวทิ้งนะครับ เปิดฝา ตัดแอร์ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ อืม อาจจะต้องตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงๆเพื่อบีบตามแนวนะครับ ตัดหัว ฉีดนะครับ บีบ ก็บีบใส่ตามร่องเลยนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เช็ด จุดที่มันเกินออกมานะครับ ก็ขัดออกนะครับ ด้วยน้ำชุ่ม ผ้าชุบน้ำขัดออก หากมีรอยยุบก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็ ช่วงที่ยังไม่แห้งก็ห้ามจับห้ามโดนน้ำนะครับ ห้ามสัมผัสก่อน สี่ ชั่วโมง เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วถึงโดนน้ำใช้งานได้ตามปกตินะครับ รายละเอียดอื่นๆก็ไปศึกษาใน เว็บที่เขาขายของดูนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับวันนี้เรามาทดสอบกัน เดี๋ยวผมจะเร่งขูดให้เสร็จนะครับ แล้วก็มาไล่บีบกัน เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับ ขอหยุดคลิปครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนไล่ความชื้นกันแล้วนะครับ ผมก็ทำการขูด ตัวของเก่ายาแนวเก่าออก หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่า ได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ได้ทั้งหมดนะครับ นี่คือขูดออกมานะครับ นี่ก็เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ใช้พัดลมช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวขอหยุดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมทำต่อไปเพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวช่วงยาแนวจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ มาเช็คความชื้นกัน ก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไดร์เป่าผมเป่าอีกรอบนะครับ อันนี้คือตัววัดนะครับ ของเราเปียกก็ยังชื้นอยู่ อันนี้ ก็ยังชื้นอยู่นะครับ ยังไม่ผ่าน ต้องรออีกสักพักนะครับ ถ้าสีขาว ก็คือไม่ไม่ชื้นแล้ว ถ้าโดนน้ำนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ อันนี้คือ ตัวที่ยังไม่โดนน้ำนะครับ แสดงว่าต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเป่าลมร้อนอีกรอบครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการขูดนะครับ ส่วนเกินออก จนหมดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็เอา เศษออกแล้วก็เอา ผ้าชุบน้ำเช็ดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับก็เดี๋ยวได้ผลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ข้อความนะครับทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับให้ได้มาอ่านกันอีกทีนึงว่าได้ผลยังไงหรือไม่ได้ผลยังไงนะครับ สำหรับ การขั้นขั้นตอนการสุดท้ายนี้ก็คือขัด ส่วนเกินออกแล้วก็ เก็บรายละเอียดส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันสวยงามขัดเศษเล็กๆน้อยๆออกนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็ต้องทิ้งไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตามคู่มือที่เราอ่านก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ขอสวัสดีครับ